ดูครับ ครับวันนี้พบปะกับทีมงานพานล่าผึ้งหลวงนะครับ ยังบัตันได้ขึ้นแม่ลงมาแล้วครับ ดูทีมงานครับ ความสูงประมาณ40 กว่าเมตรครับ ครับยาวหวากว่าครับ ดูครับ กับทีมงานกำลังขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับ ดูหลังนี้ครับ ดูหัวหน้าครับ อลังการแน่นอน สองหลังครับ สามหลังครับ ดูกิ่งนี่ครับ กิ่งนี่น่าจะได้แค่สามหลังครับหลังโน้นให้น่าไปไปถึงครับ มี10 กว่าหลังครับ ครับเสร็จสิ้นภารกิจ ไป หลายหลังอยู่ครับ 7-8 หลังครับ ทีมงานกำลังเตรียมอุปกรณ์จะลงไว้แล้วครับ ครับทีมงานหาลงดอยครับ ไปได้ป๋าหมดแห้งก่อนมานี่
หมดแห้งข้าวต้ม เหนื่อย
ก่อนของอาจารย์
แห้งแบบเฮ้ยจะเป็นว่าความหูมีแบบ
ผมหูมีเลย มวนบักกันนักบา
ป่าซิต้องให้นะเฮ้ยเดี๋ยวเส้นเดียนได้เสี่ยงสบายมั้ยล่ะ
โอ้ยโอ้ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ ดูผลงานครับ ครับวันนี้ได้8หลังครับ ผงนี่นะกี่กิโลครับ31 ครึ่ง อีกหนึ่งครับ
เฮ้ยตาย
8 ลังครับวันนี้ครับ3ถุงครับ
ทำเองคุณปั๊ม
ผมยกนี่เสริม
ทำเองนะ
31เหมือนกันครับ31 กิโลเหมือนกัน
จ้างกันนี่ละนี่เปิดมา นี่ถึงกลางว่าพุ่นนะ
50
พุ่นนะนะ
8 ลัง3ถุงครับ
อันนี้นักขนาดละ
นี่นะนี่นะ น่าหมดเต้าทำเล็กว่าพุ่นนะดอกเดี๋ยว
เดี๋ยวไหนได้
40
เดี๋ยวรอ ถึงว่าเราเพิ่มไงนี่ได้เนาะ
ประมาณ
มันลิง
ขายอ่ะ11เนี่ย
41ครึ่งครับ
ถึงว่าแล้วถึงว่าเปิดนะ
นักเริ่มผมไปชิป
นะนี่หูแล้วเปิดนี่นะ
40 กิโลแล้ว
นะ
นักเริ่มผมไปชิปกิโล
เขายกวางหูแล้ว
40 กิโลก็
เจ้าก็ได้ปลด
35 ควอตเนาะ
8 ลัง30 30 60 60
ผมมันมี31 กันอะ
กับ 40 40 70 70 กว่าโล8 ลัง
70 กิโล
8 ลัง11
ถ้าไม่ที่ลงออกไปเลยนึกว่าใครไม่ตั้งหรือเปล่าก็หาที่น้ำยืนได้ไง
ตะกร้าแรกครับ
16ได้เลย
15 โล
15หรือ 14 กิโลอันนี้ออกไปหน่อยนะตามโลเลยเลย
14 โล
ก้อนหาบนอแม่
13
ประมาณ15เหมือนกันเพราะว่าออกไปหน่อย ก็ก้อนหาบนอแม่เป็น50 60อ่ะอันนี้30กว่าโลแม่คือแก่งไปกับปีน่ะ
ประมาณสัก9 โล
มาใครอ่ะ
ฝ่ายอยู่
ครับสำหรับวันนี้8 ลังครับ8 ลัง เกือบ80 กิโลนะครับ ได้ไข่เยอะเหมือนกันนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ